Welcome to my podcast PRIMALUFY ไม่ต้องตกใจนะคะสำหรับซาวเปิดตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ podcast PRIMALUFY ก็คือสายนั่นเองเนี่ย อันนี้เป็น ครั้งแรกเลยนะคะที่ ต้องอัดเสียงตัวเองแล้วก็ พูด ในสิ่งที่ อาจจะยังไม่เคยพูดมาก่อนก็ได้ โอเค ค่ะ ใน อี พี แรกนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนที่สายจะ เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ วัยรุ่น <laughs> ช่วงวัยรุ่นก็แสบพอตัวเหมือนกันนะคะ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนี่ก็จะมีพฤติกรรมเยอะมากเลย เพราะว่าเป็นแก๊ง แก๊งหนึ่งที่ ดูมีความวุ่นวายสูงเหมือนกันนะคะ ก็เพื่อนๆเยอะอยู่ค่ะ หลักๆก็คือเพื่อนผู้ชายจะเยอะมาก เพื่อนๆผู้หญิงก็จะรองลงมา นิสัยก็จะ ห้าวๆพอๆกันนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ที่ทรายเนี่ย เผลอ ไม่ได้เผลอหรอก คือตั้งใจนั่นแหละ เพราะว่า มันปวดปัสสาวะมาก หลังจากที่เราได้ไปปาร์ตี้สังสรรค์กันมาแล้วนั้น มันก็คือ เรื่องของเรื่องคือ ทรายไปทานเหล้ากับเพื่อนๆใช่ไหมคะ ที่ ร้านเหล้านั่นแหละค่ะ แล้วคือ ทานเพลินและทานเพลินจนแบบ ตีสามได้อะค่ะ ร้านก็ปิดหมดแล้วค่ะ แล้วคือต้องกลับบ้านแล้ว แล้วก็ต้องเดินออกมา เพื่อที่จะกลับบ้านเนาะ ก็ต้องข้ามถนนมาเพื่ออีกฝั่งนึงเพื่อจะรอรถ ซึ่งมันตอนนั้นมันคือมันปวดฉี่มาก ขอขออนุญาตพูด ฉี่เลยแล้วกันเนาะ คือมันปวดมากอะ แล้วคือ เราจำได้ว่าเออมหาลัยอะ มันมีห้องน้ำเนาะ ก็ บอกกับเพื่อนเลยว่าเฮ้ย ปวดฉี่ว่ะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำที่มหาลัยหน่อย ไหนบอกเฮ้ยไปไปไปอ่ะไปปุ๊บวิ่งเลยไปแล้ว รั้วปิด โอ้โห ความผิดหวังครั้งนั้นคือหัวใจแทบสลายเมื่อเธอเดินไปจากฉัน อ๋อไม่ใช่นั่นเพลงไงอะ แล้วคือมันไม่รู้ทำยังไงค่ะ แล้วก็คือแบบเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วอะ ตรงนั้นคือแบบเฮ้ยตรงไหนดีวะอะไรเงี้ย เพื่อนบอกเฮ้ยมันนิดเดียวแล้วกลับบ้านแล้ว แต่คือบ้านเราไกลมากเนาะ ก็เลยหันไป เจอตรงนั้นคือหน้ามหาลัยเนี่ยอาจจะมีป้ายรถเมล์กับตู้โทรศัพท์อยู่ แต่ไฟนี่สว่างโล่เลยนะ ไฟนี่ส้มเลยจำได้เลยไฟส้มเลยถนนสองเลน เราก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ย บังให้หน่อยวะ คือไม่ไหวจริงๆอย่างเงี้ย แล้วก็บอก บังให้นิดนึงได้ไหม คือ นิดเดียวจริงๆ มันไม่มีคน เฮ้ยมึงบังให้กูหน่อยอะไรเงี้ย เพื่อนก็บอกเออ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 ได้ได้ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าอ่าโอเค วันนั้นคือใจมองแล้วนะว่ามันไม่มีใครจริงๆคือทั้ง ฝั่ง ที่ทรายรอรถตรงป้ายรถเมล์เนาะกับฝั่งตรงข้ามมันไม่มีใครก็เลยแบบ อ่ะตั้งหน่อยก็เลยแบบเอ้ยบางบาง แต่ก็เลยเข้าไปนั่งในตู้โทรศัพท์ แล้วก็ จัดการทำภารกิจให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย แต่พอมันเสร็จแล้วใช่ไหม คือทรายก็จะมีท่าเหมือนแบบ ยองๆอ่ะแล้วก็เขย่งปลายเท้าอ่ะเพื่อไม่ให้มันเปียกอ่ะ <laughs> นึกภาพตามเนาะ แล้วคือจังหวะที่แบบเสร็จแล้วกำลังจะลุกอ่ะ ให้นึกภาพตามนะคะ ก้มหน้าอยู่ใช่ไหมเพื่อเช็คสภาพแล้วเราก็เงยหน้าปื้อค่อยๆเงย แล้วลืมตานะ แต่ลืมตาครั้งเนี้ย ไปสบตากับ พี่ จากไหนไม่รู้ฝั่งนู้นอะไรเงี้ยแล้วยิ้มหวานใส่กันด้วยแล้วซึ่งทรายก็แบบ อุ้ยแล้วก็หันไปหาเพื่อนเฮ้ยมึงไปเหอะอะไรเงี้ยคือแบบว่าคือช่วงนั้นคืออายมากแล้วพี่ก็คงงงอะทำอะไรวะ แล้วคือหลังจากนั้นคือ <laughs> รีบวิ่งไปให้ไกลที่สุดแล้วก็เรียกแท็กซี่กลับบ้าน ก็คือ <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็เลยต้องขออภัย เจ้าที่เจ้าทางแถวนั้นแล้วก็ กราบขออภัยตู้โทรศัพท์ ตรงป้ายรถเมล์ด้วยนะคะว่า ได้เกิดรอยด่างพร้อยขึ้นแล้วนะคะก็อันนี้ก็จะก็เป็นประสบการณ์ของทรายที่แบบเล่าให้ใครฟังแล้วเขาก็จะแบบทราย ทำไมเป็นคนอย่างนี้คือ ไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกว่าการที่เรานี่ปวดท้องฉี่เนี่ย มันหนักขนาดไหนนะคะก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของทรายเนาะถ้ายังไงก็ ฝากติดตาม PODCAST PRIMALUFY ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ต้อง ขอบคุณมากที่ทนฟังนะคะ อย่าไปบอกใครนะโอเค ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ PODCAST PRIMALUFY